จ้า โอ้ย มื้อนี้ดีใจหลาย มื้อนี้วันศุกร์ ได้ของฝากจาก FC น้องไข่หวาน คุณป้าเยาว์ ขอบพระคุณหลายๆจ้า เบิ่งขนมซื้อขนมมาให้หลาน แล้วก็อันนี้แหมจ้ะ บักถั่ว ถั่วแบบถั่วนั่นถั่วเหลือง อันนี้อิหยังบุนี่ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะ วุ้นเส้นเพิ่นห่อมาให้สาม เอามาให้สามห่อเลย อันนี้ก็ต้ม อันนี้เส้น เส้นขนมเส้น สงสัยเส้นขนมเส้น บ่เส้นขนมเส้นก็เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ เส้นสามห่อ อันนี้เส้น อันนี้ขนมจีนแหม ขนมจีนแบบแบ่งขายคือจั่งใดนี่ล่ะ เพิ่น หรือเพิ่นแบ่งมาให้กิน เพิ่นซื้อมาเป็นกิโลเพิ่นเลยแบ่งมาให้กิน ลองเบิ่ง เพิ่นว่ามันแซ่บ เพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้กิน มีฮอดซอส สุกี้ น้ำปลาแดกสองขวด แล้วก็มีน้ำซีอิ๊วขาวพร้อมพี่น้องจ๋า โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้หลานน้อย ให้อีแม่ได้แซ่บ ไข่หวานดีใจไหม เบิ่งกำลังตื่นนอนเห็นกล่อง ว้าว ว่าซั่นป้า เพิ่นเห็นของขวัญแล้วเพิ่นว่าว้าว ไข่หวานดีใจไหม ขอบคุณป้าเยายัง ขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณป้ายัง หือ เอ้ย ไข่หวานดีใจค่ะ อีหล่ากำลังตื่นนอนไหมเห็นกล่อง ดีใจยาวๆเลยป้าเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> คายจริงแล้ว เอากินเดียวดันบ่เป็น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณป้ายัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณของขวัญนะคะเอาของขนมอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณป้าป้าเย้านะคะหลานๆได้กินน้ำมะพร้าวแล้ว ไข่หวานก็ได้กินแล้วเล่นพร้อมป้าเย้าเพิ่นเป็นก้าวคือหยังนี่
Voy a coger este. Rico.
ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา นั่งลง
Mamá, ¿dónde está tijeras?
ตกซะน้อ
¿Dónde están?